สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันกันนะคะ นักเรียน ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเราในหนึ่งวัน แบ่งออกเป็นช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลาเช้า เวลาเช้าไปหาเวลาเที่ยงนะคะ พอเวลาเที่ยงก็จะมาเป็นเวลาบ่าย เวลาบ่ายผ่านไปก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ พอผ่านช่วงเย็นไปท้องฟ้ามืดก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำ ค่ำก็จะวนกลับไปหาช่วงเวลาเช้าเหมือนเดิม ในหนึ่งวัน เวลาช่วงเช้าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะตื่นนอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวเตรียมตัวมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ในช่วงเวลากลางวันเราเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ผ่านมาเป็นเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงเราก็จะรับประทานอาหารนะคะ พักรับประทานอาหาร ต่อมาเวลาบ่ายเราก็จะกลับเข้าสู่การเรียนการทำกิจกรรมต่างๆในช่วงบ่ายกันเหมือนเดิมนะคะ พอบ่ายไป ถึงช่วงเย็นเราเลิกเรียนใช่ไหมคะ เลิกเรียนกลับบ้านไปทำการบ้านอ่านหนังสือ ทานข้าวเย็นอาบน้ำ เตรียมตัวเข้านอนในช่วงเวลาค่ำใช่ไหมคะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน การรู้ช่วงเวลาจะทำให้นักเรียนสามารถแบ่งเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ว่าช่วงเวลาไหนพวกเราควรทำอะไรใช่ไหมคะ การแบ่งช่วงเวลานะคะ ในเวลาเช้าดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเหนือขอบฟ้า เราตื่นนอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ และเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียน เรียนหนังสือในเวลาเที่ยง เรารับประทานอาหารกลางวันใช่ไหมคะ พักรับประทานอาหาร ในช่วงเวลาบ่าย เราเรียนหนังสือต่อ เรียนหนังสือทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนนะคะ พอในเวลาเย็นนะคะ ดวงอาทิตย์ตกรับขอบฟ้าไป เราก็จะทำการบ้านอ่านหนังสือ อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนในเวลาค่ำนะคะ เป็นการหลับพักผ่อนเพื่อจะใช้ชีวิตในเช้าวันต่อไปนะคะ หลังจาก ครูอธิบายเกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันไปแล้ว ครูมีใบงานมาฝากให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ใบงานเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะคะ หน้าตาของใบงานเป็นแบบนี้เลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลและชั้นของนักเรียนเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ ในช่องที่ครูเว้นไว้ให้นะคะ ต่อมาคำสั่งคือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดแล้วตอบคำถามนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีให้สวยงาม ต่อมาข้างล่างนะคะ กิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดคือกิจกรรมอะไร ภาพที่นักเรียนวาดนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อกิจกรรมในช่องนี้นะคะ และสุดท้ายคำถามสุดท้าย กิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดอยู่ในช่วงเวลาใด เช่น ช่วงเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาบ่าย หรือตอนเย็นนะคะ ให้นักเรียนเขียนเวลาลงไปนะคะ หลังจากนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพให้ชัดเจน แล้วส่งภาพไปในอัลบั้มงาน ที่คุณครูประจำชั้นของนักเรียนสร้างไว้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ